สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องคุณประโยชน์ของผักนะคะ
ความร่วมมือเงียบแป๊บนึงนะคะ
คนไทยถือว่าโชคดีมีทั้งพืชผักและผลไม้หลายชนิดให้บริโภค ไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อน หน้าแล้ง หน้าฝน การบริโภคผักหลายชนิดทำให้ได้สารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย หลายอย่างแตกต่างกันไป ผัก อุดมไปด้วยวิตามิน แร่ธาตุ ใยอาหารและสารพฤกษเคมีที่ช่วยเสริมสร้าง ควบคุมการทำงานและควบคุมการไหลเวียนของของเหลวในร่างกาย ปัจจุบันชีวิตของมนุษย์เราแวดล้อมไปด้วยมลพิษ ไม่เว้นแม้แต่ในเรื่องของอาหารการกิน การปลูกผักอินทรีย์ปลอดสารพิษ จึงเป็นวิธีการปลูกพืช และบริหารศัตรูพืชแบบผสมผสาน เป็นการปลูกที่ไม่ใช้สารเคมีในการกำจัดแมลงศัตรูพืช ซึ่งปลอดภัยต่อผู้ผลิตและผู้บริโภค ต้นทุนการผลิตต่ำและให้ผลตอบแทนสูง ไม่แพ้การปลูกผักด้วยวิธีอื่นๆ จึงนับได้ว่า การปลูกผักแบบเกษตรอินทรีย์ เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ที่เกษตรกร ควรจะเลือก และการเลือกบริโภคผักเกษตรอินทรีย์ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของผู้บริโภค